แก้ไขชีวิตที่ติดขัด ถอนคำสาป คำแช่ง คำสาบาน ตั้งจิตให้นิ่ง ท่อง นะถอน โมถอน พุทธถอน ทาถอน ยะถอน นะคลอน โมคลอน พุทธคลอน ทาคลอน ยะคลอน ถอนด้วย นะโมพุทธายะ นะมามิหัง ตั้งจิตให้มั่น ข้าพเจ้า ขอถอนคำสาบาน คำสาปแช่งใดๆ ที่เกิดจากเจ้ากรรมนายเวร ขอผลบุญข้าพเจ้า จงหนุนนำส่งให้ข้าพเจ้า พ้นจากความทุกข์ทั้งปวง และกลับเจริญด้วยทรัพย์ เจริญด้วยสุขภาพ เจริญด้วยบริวาร นับแต่วินาทีนี้ ขอให้พบแต่ความมั่งคั่ง ร่ำรวย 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 ท่านใดจะร่วมขอถอนคำสาบาน